โอ้ย ไอ้ตรงนั้นอ่ะรีบๆทดลองเร็ว เออโอเคโอเคโอเคพวกเรากำลังคุยอยู่นะว่าจะทดลองไอ้นี่ยังไงให้มันเหมือนกับไอ้เจ้าเขียวนั่นนะเพราะว่าไอ้หมอนั่นมันก็เป็นสัตว์ทดลองที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วนะใช่ใช่พวกเรากำลังคิดว่าจะเอาไอ้ฟักทองเนี่ยไปทดลองไงให้เป็นสัตว์ที่แบบว่าแข็งแกร่งแล้วไปทำไปสู้กับไอ้เจ้าเขียวนั่นน่ะ เฮ้ยก็รีบทำหน่อยสิเดี๋ยวมันก็มีคนมาบุกเรา โอเคได้ยินชัดเจนแต่จะทดลองคนอีกแล้วใช่ไหม ไม่ไง เฮ้ยเสียงใครน่ะเฮ้ยเสียงใครเพื่อนมีคนอยู่บนหลังคาฉันไปเช็คก่อนนะโอเคได้เลย เราจะเปิดประตูแป๊บ โอ้ยกระดูก โอ้ยใครนะ เฮ้ย หาเขาเลย ไม่ไงอ้า อ้า โอ้ย มันไปไหนวะ ไหนบอกว่าจะไปอยู่บนหลังคาอืมฉันได้ยินเสียงมันกรี๊ดด้วยนะว่าอาจจะเจอผีหลอกมาฮ่า เออสมน้ำหน้ามันบ่นอย่างนั้นแหละ ดูเหมือนว่าแกจะทายผิดกันแล้วนะพวกแกโอ้ย ไม่โดนโอ้ยใครน่ะโอ้ยงานเข้าแล้วไงผู้บุกรุกนั่นมาไอ้เขียวที่พวกเราเคยทดลองนี่นะโอ้ยงานเข้าแล้วไง โอ้ย นี่ไงล่ะยิงอัดขา มานี่ โอ้ยเท้าฉัน โอ้ยไม่เป็นไรเท้างอกใหม่ได้เว้ย เฮ้ยนายเป็นใครน่ะเออช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยโอเคได้ โอเคฉันไม่ช่วยละ นายถอยหน่อยนะเออนายจะทำอะไร โอ้ยไม่โดน เฮ้ยแป๊บนึงนะเดี๋ยวรอฉันแป๊บนึงโอเคนายถอยหน่อยฉันเตรียมใจละ เฮ้ยนายจะทำอะไรเฮ้ย ย่าย่าโอ้ยเจ็บ เลยนะ เออคือนายช่วยฉันด้วยนะฉันถูกฉีดยาแล้วก็ไม่รู้มันบอกว่าฉันกลายเป็นสัตว์ประหลาดได้อะฉันพอเข้าใจหรอกเพราะฉันเคยทำงานที่นี่นะแล้วมาทรมานฉันแล้วพอฉันทำอะไรไม่ภูมิใจมันอ่ะมันก็เลยจับฉันมาขังแล้วก็เอามาทดลองเลย เออว่าแต่ฉันขอถามอย่างหนึ่งหน่อย ฉันบอกว่าปกติพอฉันบอกว่าใครฉันถูกทดลองมาปกติมันจะมีแต่คนกลัวไม่ใช่เหรอไอ้พวกคนที่ถูกทดลอง อืมฉันไม่แปลกหรอก อืมเดี๋ยวนะหน้านายก็คุ้นๆนะเนี่ยเออนายช่วยบอกชื่อหน่อยฉันชื่อเขียว นายชื่อใคร ฉันชื่อฟักทอง เฮ้ยนายชื่อเขียวใช่ไหม ใช่ นายนายเป็นสัตว์ประหลาดเหมือนกันใช่ไหมเอ้านายรู้ได้ไงเนี่ยก็แง่ล่ะก็ตอนที่ฉันจะเป็นด็อกเตอร์ให้กับที่นี่เนี่ยฉันเป็นคนทำยา เอ่อของเจ้าสัตว์ประหลาดที่อยู่ในตัวนายเอง ฉันก็เลยดูไม่ออกฉันก็เลยดูออกนะว่าเป็นนายแน่คนที่ฉันทดลองเพราะว่าถ้าหากฉันไม่ทำยาแล้วก็ ฉันก็จะถูกทรมานแทนที่จะถูกทดลองแบบเนี้ยนะ เออโอเค ว่าแต่ นายมาที่นี่ทำไมอ๋อฉันกำลังหาศูนย์วิจัยหนึ่งอะที่มันชื่อว่า Apple Tower อ๋อฉันรู้จักเพราะฉันเคยทำงานให้กับที่นั่นเดี๋ยวฉันพาไป เออแน่ใจนะดูจากสภาพนายยังใช้พลังงานพลังนั่นไม่เก่งมั้ง เอ้ยไม่เอาน่าฉันนั่นเก่งอยู่แล้วเพราะว่าฉันถูกทดลองมาตั้งนานแล้วแต่ว่า ฉันน่ะเขาไอ้พวกนั้นมันให้ฉันใช้พลังตอนที่ไปออกรบอะนะแล้วตอนนี้มันคิดว่ามันจะเร่งพลังฉันให้แข็งแกร่งกว่าเดิมแล้วมันก็จะควบคุมฉันอะนะมันก็เลยจับฉันมาขังแล้วก็ทดลองอ๋ออย่างนี้นี่เองเอาล่ะเดี๋ยวไปกันเถอะเดี๋ยวฉันบอกว่าไปที่ไหน โอเค โอ้เนี่ยเหรอ Apple Tower น่ะใช่แล้วนี่แหละคือ Apple Tower มันดูเออใหญ่ไปไหมเนี่ย เออว่าแต่ทำไมยามมันไม่เห็นน่ะพอเออ ยามนั่นน่ะมัน เหมือนกำลังเออจะกำลังจะนอนหลับอะนะมันก็เลยตาไม่ค่อยโอเคเลย เอองั้นเดี๋ยวฉันเข้าไปเฮ้ยอย่าพึ่งสิเพราะยามนั่นน่ะถึงแม้มันจะตามองไม่เห็นแต่ว่าถ้าเราเข้าไปใกล้กว่านี้เราจะโดนยิง แล้วเอาไงล่ะ ปล่อยให้ฉันจัดการ เออ ถอยไปไกลๆเถอะนะ เอาเป็นว่าเอาอุปกรณ์นี้ไปแล้วกันอะไรอ่ะ เออ มันชื่ออะไรเนี่ยเออเดี๋ยวนายก็รู้เองนายลองปาไม้ขึ้นไปข้างบนสิโอเคเอ้ยเอ้ยเอ้ยช่วยฉันด้วยไอ้ ช่วยฉันด้วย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่มันอะไรเนี่ยเออมันเป็นใบพัดเฮลิคอปเตอร์เวอร์ชันไม้น่ะเอออ้าคือคืออ้าช่วยฉันด้วยเออ อ้าช่วยฉันด้วยเออดูเหมือนว่าหนังจะหมดแล้วนะ อุกะ อุกะช่วยช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย อ้า เออเหมือนฉันจะทำแรงไปหน่อยอ่าช่างมันเออฉันจัดการเองก็ได้ไปแล้ว เย้ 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 เฮ้ยนี่มันแสงอะไรน่ะโอ้ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแสงอะไรวะ อ่า โอ้ยตัวอะไรวะน่ะ อ่าพวกแก ต้องตาย โอ้ยแหลก เออท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปชมเนื้อเรื่องกันต่อผมจะบอกว่าเมื่อกี้เสกเยอะไปค้างเลยครับเลยต้องเสกใหม่นะไม่เป็นไรเอาเราเริ่มเรื่องกันต่อ แก เฮ้ยเสียงอะไรวะน่ะท่าน อ๋ออะไรฉันกำลังกินชาอยู่เลยมีอะไรเหรอ มันมีตัวอะไรก็ไม่รู้ครับท่าน มันใหญ่มากเอ้ยมันปล่อยคลื่นอะไรก็ไม่รู้ครับท่านโอ้ยเสียงอะไรวะน่ะคนน่ารำคาญเลย แย่ โอ้ยอะไรวะน่ะท่านเราไปทำลายเลยครับท่าน เฮ้ยเอาไงดีป้า ลูกน้องไงดี ไม่รู้เหมือนกันครับท่านแล้วแต่ท่านเลย โอ้ยหนีสิรออะไรล่ะโอ้ยหนีหนี นี่เราไปเรียกไปเรียกเจ้ารถนั้นมาเร็วนะครับท่านแต่ตอนนี้ เราไปไม่ได้แล้วท่านเราติดครับท่าน ไอ้ท่านครับมันจะลงมาแล้ว อ้าว แก พวกแกต้องตาย แกต้องตายให้หมด โอ้ยมันเอาปืนมาจ่อหน้าพวกเราแล้ว คือมันจะบุกกระทัน อ่าซีโฟอันแรกแตกเอ๊ะโอ้ยโอ้ยมันจะพังที่นี่แล้ว โอ้ยโอ้ยถ้าครับกำลังเสริมมาแล้วโอเคโชคดีไป มาที่แกค่อยแต่แต่เราบอดมาช่วยแล้ว ซ่อมใหม่อ้า แก เอาไปกินแต่แต่เล็งผ่านนะจ๊ะพ่นไฟพ่นไฟ นี่ไงอ้า อ้าซีโฟแตกเออเออ เปิดเรื่อยเปิดเรื่อยเปิดเรื่อย ไอ้นี่แกจะทำอะไร อ้าอ้าอ้าจะจะแก แกทำฉันเลย อ้า เอออ่าหลุดออกมาจากล่างเออ แกถึงแม้แกฆ่าฉันได้แต่แกฆ่าหมอนั่นไม่ได้หรอก แต่แต่หมอนั่นเป็นใครแกหมายถึงใครแต่แต่แต่ แกคงไม่รู้หรอกนะ อะไรวะนะแสงสีฟ้ามันพุ่งๆนี่หรือว่ามันมาอีกแล้วนะ เหงาอะไรแต่พูดมันอ่ะเอ้ยนี่แกอีกแล้วเหรอ แก ทำเพื่อฉัน แกต้องตายโอ้โอ้โอ้มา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  โดนท่าดราก้อนอินเวอร์ชันแล้วไม่เข็ดใช่ไหม โอ้มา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  แก อ่าเออเครื่องช็อตช็อต ยังซ่อมไม่สมบูรณ์ไงไง เอาปากแทงฉันรู้นะว่าห้องคนขับแกไหนโอ้โอ้โอ้ไม่นะ ไม่ เฮ้ยเอาไงดีเอาไงดีฉันออกมาจากห้องคนขับแล้วเอาไงดี อ่า เออ ก็เราเสริมพวกเราไม่เหลือแล้วครับท่าน ออกแล้วจะรออะไรล่ะก็ชิงแล้วสิ แก ตาย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เลย เอ้ยนายเป็นไรนะโอ้โห เฮ้ยฉันก็นึกว่านายจะสู้ได้ซะอีก เออฉันไม่เป็นไรหรอกเพื่อนแค่ร่างหลุดออกมา เหลือแค่ตัวนายเองเดี๋ยวฉันก็งอกตัวออกมาได้เพราะอย่าลืมสิว่าพวกเราเป็นสัตว์ประหลาดนะ อืม โล่งอกไปทีเออว่าแต่พวกเรามาที่นี่ด้วยอะไรนะเออนายใช้สิ่งประดิษฐ์อะไรนะไอพ่นใช่ไหมเออใช่พวกเรามาที่อีกก่อนหนึ่งแล้วเราจะกลับยังไงล่ะไอพ่นในพังนะนะ เออเหมือนฉันจะจำได้มีเรือแถวนี้โอเคงั้นเราไปกัน จบ